ค่ะเรียนท่านรองผู้อำนวยการนะคะ ทั้งโรงเรียนบ้านกันทรอมวิทยานะคะ ท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพรหมเจริญนะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงนะคะ เขาโยนไมค์ให้เป็นคนแรกนะคะ ดิฉันนางสาวจินตาวงศานะคะ ก็วันนี้นะคะ ช่วงแรกก็จะขอเป็นกิจกรรมนะคะ ที่เราจะได้สักนิดนึงนะคะ ค่ะ ในระหว่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำกิจกรรมนะคะ ค่ะ ในท่าที่มีพี่หลังที่แข็งแรงนะคะ วางจาก กิจกรรมทุกอย่างที่ท่านกำลังทำอยู่นะคะ ตอนนี้ขอให้ทุกท่านจดจ่อกับสิ่งหายใจของเรานะคะ หายใจเข้าเรารู้สึกสบาย หายใจออกเรารู้สึกผ่อนคลายนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ รับรู้ที่ลมหายใจที่สัมผัสของปลายจมูกทั้งสองข้างนะคะ ลมหายใจข้างไหนที่แรงกว่า แล้วก็กิจกรรมหลายๆอย่างที่ต้องส่งโรงเรียนนะคะ ก็อยากจะให้เรา ลองกลับมาจากนั้นขอให้ทุกท่านค่อยๆเปิดเปลือกตาขึ้นช้าๆเบาๆ ค่ะ ขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ
ท่านผู้อำนวยการสราวุธสมรัตน์ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนกันทรอมวิทยาคม กับผมนายพนศักดิ์แดงบุญเรืองในนามคณะกรรมการ จัดกิจกรรม ยกระดับคุณภาพการศึกษาโดยใช้นวัตกรรม โรงเรียนสอนคิดตามแนวทาง Thinking School นะครับ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ท่านผู้อำนวยการได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดในครั้งนี้นะครับ ซึ่ง วัตถุประสงค์ของกิจกรรมในนี้วันนี้ก็คือเป็นการอบรมเชิงปฏิบัติการนะครับ เพื่อพัฒนาครูนะครับในแนวทางการ จัดกระบวนการเรียนรู้นะครับฐานสมรรถนะนะครับ การจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ สู่ผลสัมฤทธิ์เชิงสมรรถนะของผู้เรียน เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับแนวทางกระบวนการจัดการเรียนรู้ฐานสมรรถนะ การจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ สู่ผลลัพธ์ เชิงสมรรถนะของผู้เรียนและสามารถนำไปใช้ในการ ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ
คณะวิทยากรนะฮะ ทั้งห้าท่าน นะครับขออนุญาตไม่เอ่ยไม่เอ่ยนามเนาะนะครับท่านรองพนัสศักดิ์แดงบุญเรืองท่านรองสัญญา สำเภานะครับแล้วก็คณะครูบุคลากรโรงเรียนกันทรวิทยาคมครับ ก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณท่านผอ.สุวิทย์ บุญโบกนะครับที่ท่านกรุณาให้เกียรติกับพวกเรานะครับได้อนุเคราะห์วิทยากรผู้มีความเชี่ยวชาญนะครับโรงเรียนสมคิดนะครับ Thinking School นะครับซึ่ง เป็นทั้งโรงเรียนนะครับทุกห้องเราจะใช้แต่การใช้ก็มีทั้งระดับต่างๆ <laughs> ขึ้นอยู่กับ ฝีมือของคณะคุณครูนะครับ นอกจากนี้นะเราก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษเราต้องมีนวัตกรรมทุกโรงเรียน นะครับ ส่วนจะ ดีระดับไหนก็ขึ้นอยู่กับโรงเรียนเนาะ <laughs> ของเราเองนะมีโรงเรียนที่ใช้นวัตกรรมร่วมกับเราเนี่ยยี่สิบเอ็ดโรงเรียนนะครับกระบวนการก็ อาจจะคล้ายๆท่านนะฮะ
ฝีเท้ายังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเรามาใช้คำว่าเรียนรู้ร่วมกันนะคะ ถ่ายทอดประสบการณ์ของกันและกัน เพราะโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนขยายโอกาสค่ะ โรงเรียนของท่านเป็นโรงเรียนมัธยมนะคะ เพราะฉะนั้นการจัดการเรียนการสอนก็จะแตกต่างกัน นวัตกรรมที่เราใช้นะคะ ก็จะแตกต่างกับของท่าน ของเราใช้โรงเรียนเปลี่ยนแปลงเชิงระบบนะคะ โดยจิตศึกษา พี บี แอล และ พี แอล ซี นะคะ เพราะฉะนั้น มันจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะคะ แต่ในฐานะที่เราจะใช้หลักสูตรเดียวกันนะคะ คือหลักสูตรฐานสมรรถนะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้ร่วมกันนะคะ ถ่ายทอดประสบการณ์นะคะ ไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
จะมีกี่ตัวก็ช่างเราปรับค่ะเราปรับให้เหลือแค่สี่วิชา ก็จะเป็นวิชาฉันคนพรมเจริญนะคะสนุกสนานโคกหนองนานวัตวิถีชุมชนแล้วก็ตลาดนัดโรงเรียนเราปรับให้เหลือแค่สี่วิชาอันนี้จะเป็น บูรณาการของกลุ่มสาระที่เหลือนะคะอ่า เดี๋ยวไส้ในจะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยค่อยเรียนรู้ต่อไปนะคะแล้วสุดท้ายนะคะอาจจะไม่ได้โชว์อยู่ในนี้ก็คือกลุ่มพัฒนาอุปนิสัยเราเรียกว่าพัฒนาอุปนิสัยซึ่งถ้าเป็นหลักสูตรของเราเราจะบอกว่ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียนใช่ไหมคะกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอ่ะมีทั้งหมดกี่กิจกรรมสี่กิจกรรมเหรออ่ะแต่ของเราเราปรับค่ะเราเหลือแค่สองกิจกรรมก็คือกิจกรรมจิตศึกษา กับลูกเสือจิตอาสานะคะอันนี้เราก็จะมาบูรณาการนะคะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างเวลาเรียนค่ะ อันนี้เราปรับค่ะตามสวกเลยอาจจะกี่เปอร์เซ็นต์นะคะกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ได้กี่ชั่วโมงนะคะ ก็เป็นไปตามหลักสูตรเลยนะคะค่ะต่อ
เป็นนิทรรศการใช่ไหมคะ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาดูนิทรรศการของเรานะคะ โจทย์ของเราก็คือเรา ได้รับมอบหมายให้ไปทำตารางวิเคราะห์ตัวชี้วัด ของเราเป็นชั้นปี ของม สองนะคะของม สอง เราเลือกตัวชี้วัดของกลุ่มสาระภาษาไทยนะคะ ตัวชี้วัดกล่าวไว้ว่าพูดรายงานเรื่องหรือประเด็นที่ศึกษาค้นคว้าจากการฟังการดูและการสนทนาได้นะคะ เราก็มาวิเคราะห์องค์ประกอบ
ได้ ลงมือทำอะค่ะเราได้เรียนรู้เราได้ลงมือทำลองผิดลองถูกนะคะก็ เหมือนทุกท่านนะคะเข้าใจความรู้สึกตอนเริ่มต้นนะคะว่ามันเป็นยังไงมันงงเอ๊ะเดี๋ยวก็แบบนั้นเดี๋ยวก็แบบนี้นะคะก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังก่อนนะคะว่า ไปด้วยอันนี้อาจจะยังไม่ได้เข้าสู่บทเรียนนะคะคุณครูไม่ต้องเกรงนะคะเห็นเห็นตั้งใจมากเลยนะคะอันนี้มาเล่าให้ฟังก่อนนะคะมาเล่าให้ที่มาที่ไปของคุณเจริญก่อนนะคะว่าเราเริ่มใช้ยังไงนะคะ
เราต้องดูว่ามันจะไปเข้ากับการจัดการตนเองความคิดขั้นสูงการสื่อสารการทำงานเป็น
ติดแลนด์มาร์ค แลนด์มาร์คเนี่ยค่ะเป้าหมายคือแลนด์มาร์ค
เป้าหมายเป็นแลนด์มาร์ค
เนี่ยพอดี ทำคาเฟ่ขึ้นมาเป็นแลนด์มาร์คขึ้นมาได้เลย
ข้อต่อไปก็อาจจะเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นการสืบทอดนะอะไรจากตรงไว้ที่ความภูมิใจได้กับโลกใบสิ่งที่
มาสองตัวคือความรับผิดชอบต่อผู้บริโภค ตัวที่สองมีความมุ่งมั่นทำให้สำเร็จ แล้วก็ไปดูว่ามันสอดคล้อง เรามองว่าทั้งหมดนี้มันไปสอดคล้องกับสมรรถนะหลักอยู่สองสมรรถนะก็คือตัวแรกการจัดการตัวเอง และตัวที่สองก็คือการอยู่ร่วมกับธรรมชาติ และวิทยาการอย่างยั่งยืนนะคะ เราเอา keyword ที่มีทั้งหมดนี้มาสร้างเป็น แอล โอ ของเราและกำหนดรหัสเป็น อี เอ็น ที อ่า อี เอ็น ที นี่พูดภาษาอังกฤษไม่ไม่ไม่ค่อยถนัดนะคะขออนุญาตไม่พูดค่ะข้ามนะคะ ได้ออกมาเป็นมีความรู้เกี่ยวกับการออกแบบคอมพิวเตอร์ ไอ ซี ที ระบบการขนส่งอันนี้คือเขต แล้วก็มาเชื่อมกับ S ด้วยคำว่าและมีทักษะการคิดเชิงระบบ เห็นภาพใหญ่ ภาพกว้าง เห็นความเชื่อมโยงที่มีความคิดสร้างสรรค์และแตกต่าง สร้างจุดเด่นสิ่งใหม่ อันนี้คือ S แล้วก็เชื่อมกับ A ด้วยคำว่าและมีความรับผิดชอบต่อผู้บริโภค นี่คือ A ของเรา และก็ไปเชื่อมกับพฤติกรรมบ่งชี้ของเราก็คือ มีความมุ่งมั่นทำให้สำเร็จแสดงออกถึงความสามารถที่จะริเริ่มสร้างสรรค์และทำงานด้วยตัวเองค่ะ เป็น แอล โอ ตัวแรกของเรานะคะ ในกลุ่มนวัตกรประกอบการ แล้วก็จะมีอีก K ตัวต่อไปเราก็ทำลักษณะเดียวกันนะคะ
นะคะก็อันนี้ก็จะเป็น concept นะคะของการสร้าง แอล โอ นะคะอ่ามีกลุ่มไหน ที่ เอ่อมี concept แตกต่างจากนี้ไหมคะ ขอความแตก
เดี๋ยว ช่วยคิดโจทย์หน่อย
วีคหนึ่งจะเป็นอะไรวีคสองวีคสามวีคสี่เราจะทำอะไรเหมือนเราจะเดินเรื่องมันให้ครบ กี่ชั่วโมงนะคะ สี่สิบไหม สิบ ชั่วโมง อ๋อ มีอยู่ สี่สิบหน่วยกิตเอ้ย
ต้อง
ฉันจะต้องไปออกแบบโจทย์หน้าตาจริง ใช่
ฟุตซอลมันมีอยู่แล้ว นี่เถียงยังกันตัว ไอ้เก้าลูกคุณน่ะ เออ กูเลยเมื่อยน้ำก้นเถียงกัน หายหมดแล้ว
เอ่อเป็นเป็นนักเรียนรู้นะคะ อันนี้ถือว่าเป็นนักเรียนรู้มากๆเลยนะคะ active แล้วก็ใส่ใจกับสิ่งที่คุณครูได้ลงมือทำนะคะ ก็ ทีมวิทยากรก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
การคิดของพวกเราเองนะครับนะครับ อันนี้ก็จะทำให้พวกเรานั้นสามารถที่จะเขาเรียกว่าใช้ ใช้ความคิดออกแบบการจัดการเรียนรู้ตามแนวทางที่คณะวิทยากรได้นำเสนออันนี้ท่านนะครับที่ ท่านได้กรุณาให้กับโรงเรียนกันทรอมวิทยาคมของเรานะครับได้รับประสบการณ์และเป็นอย่างทุกอย่างที่เราเราจัดมันมีคุณค่าเสมอ นะครับ ถ้าเราพร้อมเปิดถ้าเราพร้อมรับอย่างอันนี้ชัดเจนเลยนะครับรอบต่อไปเราสามารถใช้ได้อย่าง จะไม่เขินแล้วนะครับเรามีแนวทางชัดเจนแล้วว่า คือถ้าเรารับรับมากบางทีครูก็ error นะครับอยากให้ครูรับแล้วก็ใช้วิธีการของพวกเราเอง นะเพราะพลังระเบิดจากข้างในจะสำคัญที่สุดนะครับ อันนี้ได้รับการพิสูจน์แล้วนะครับว่า ยิ่งเรา หาโน่นหานี่ให้ครูมากเท่าไหร่จะยิ่งไม่เกิดผลเท่านั้น แต่เราให้แล้วก็ครูคิดเองทำเอง ตรงนั้นจะเกิดประโยชน์สูงสุดกับลูกๆเรานะครับเพราะอันนี้ก็เช่นเดียวกันสำหรับวิชาบูรณาการเราก็ใช้แนวทางนี้นะครับส่วนในห้องเรียนของเราเราก็ใช้นวัตกรรมของเราเช่นเคยนะครับอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านท่านผอ.สุวิทย์นะครับเมื่อกี้ได้สนทนากันก็ถือว่าเป็นน้องชายนะครับที่พอ นะครับก็ได้รู้จักกันนะครับส่วนพวกเราก็ยินดีส่วนคณะครูบุคลากร คณะผู้บริหารก็ต้องขอขอบคุณโรงเรียนบ้านพรหมเจริญ อย่างแรงยิ่งและก็หวังว่าเราจะมีการ เรียกว่ามีเครือข่าย ในการที่เราจะไปปรึกษาหารือ คงไม่ถึงกับสืบสอบเนาะ หาไลน์หาเบอร์หาเพจ ก็ว่ากันไปนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณมากครับ